สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องการเดินทางแห่งจักรวาล วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือการกำเนิดเอกภพในยุคเริ่มแรก เราจะไปค้นหาความลับของการเกิดจักรวาลตั้งแต่จุดเริ่มต้น จนถึงช่วงเวลาที่จักรวาลเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างมาดูกันค่ะ จุดเริ่มต้นของเอกภพ ทฤษฎีบิ๊กแบงเป็นทฤษฎีที่นักฟิสิกส์ใช้เพื่ออธิบายจุดกำเนิดของเอกภพ แนวคิดนี้เสนอว่าเอกภพเริ่มต้นจากจุดเดียวที่มีความหนาแน่นและอุณหภูมิสูงมาก ซึ่งระเบิดและขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อประมาณ 13.8 พันล้านปีก่อน จากการระเบิดนี้เอกภพได้ขยายตัวและเย็นลงเรื่อยๆ ทำให้เกิดการก่อตัวของอนุภาค แก๊ส และในที่สุดก็เกิดดาวฤกษ์และดาราจักร หนึ่งในหลักฐานที่สำคัญที่สุดที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบง คือการขยายตัวของเอกภพ การค้นพบนี้เกิดขึ้นโดยนักดาราศาสตร์ชื่อดัง เอ็ดวิน ฮับเบิล ในปี 1929 ฮับเบิลพบว่าดาราจักรต่างๆ กำลังเคลื่อนห่างออกจากกัน ซึ่งหมายความว่าเอกภพกำลังขยายตัว การสังเกตการณ์นี้นำไปสู่การคิดค้นทฤษฎีบิ๊กแบง เพื่ออธิบายว่าทำไมเอกภพถึงขยายตัว การแผ่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาลหรือ CMB เป็นหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบง CMB เป็นรังสีที่เหลือจากการระเบิดครั้งใหญ่ และแพร่กระจายอยู่ทั่วทุกทิศทางในเอกภพ การค้นพบ CMB ในปี 1965 โดยอาร์โน เพนเซียส และโรเบิร์ต วิลสัน ช่วยยืนยันว่าทฤษฎีบิ๊กแบงเป็นคำอธิบายที่ถูกต้องสำหรับการกำเนิดเอกภพ ในช่วงเวลาหลังจากบิ๊กแบงไม่กี่เสี้ยววินาที เอกภพได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วในกระบวนการที่เรียกว่า การขยายตัวอย่างรวดเร็ว หรือ inflation ในช่วงเวลานี้เอกภพขยายตัวจากขนาดที่เล็กกว่าอะตอม ไปยังขนาดที่ใหญ่มากในเวลาเพียงเสี้ยววินาที การขยายตัวอย่างรวดเร็วนี้ช่วยอธิบายหลายปรากฏการณ์ที่เราเห็นในเอกภพในปัจจุบัน เช่น การกระจายตัวของสสาร และพลังงานอย่างสมมาตร หลังจากการขยายตัวอย่างรวดเร็ว อุณหภูมิของเอกภพเริ่มลดลงพอที่จะให้อนุภาคเช่น ควาร์กและกลูออน รวมตัวกันเกิดเป็นโปรตอนและนิวตรอน ในช่วงเวลาไม่กี่นาทีแรกหลังจากบิ๊กแบง โปรตอนและนิวตรอนรวมตัวกันเกิดเป็นนิวเคลียสของไฮโดรเจนและฮีเลียม ซึ่งเป็นธาตุแรกสุดในเอกภพ กระบวนการนี้เรียกว่า Big Bang Nucleosynthesis ในช่วงเวลาไม่กี่หมื่นปีหลังจากบิ๊กแบง เอกภพถูกครอบครองโดยอนุภาค และแสงอนุภาคอิเล็กตรอน และโปรตอนยังคงแยกตัวกันและชนกันบ่อยครั้ง ทำให้เอกภพเป็นสื่อกลางที่แสงไม่สามารถผ่านไปได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเอกภพเย็นตัวลงพอในช่วงประมาณ 380,000 ปีหลังจากบิ๊กแบง อิเล็กตรอนและโปรตอนรวมตัวกันเกิดเป็นอะตอมของไฮโดรเจน ซึ่งทำให้เอกภพโปร่งใสและแสงสามารถแพร่กระจายไปทั่วได้ การศึกษาบิ๊กแบงและยุคเริ่มแรกของเอกภพ ยังคงเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและท้าทายในวงการฟิสิกส์และดาราศาสตร์ การวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการสังเกตการณ์ CMB การศึกษาการขยายตัวของเอกภพ และการสร้างแบบจำลองของการเกิดอนุภาคในยุคแรกเริ่ม มีบทบาทสำคัญในการทำความเข้าใจการกำเนิด และวิวัฒนาการของเอกภพ ยุคเริ่มแรกของเอกภพ หลังจากการระเบิดครั้งใหญ่หรือที่เรารู้จักกันในชื่อบิ๊กแบง เอกภพในช่วงแรกมีอุณหภูมิและความหนาแน่นสูงมาก ทำให้เกิดการปฏิกิริยานิวเคลียร์อย่างรวดเร็วและเข้มข้น ช่วงเวลานี้เรียกว่ายุคของปฏิกิริยานิวเคลียร์ หรือ Big Bang Nucleosynthesis ซึ่งเกิดขึ้นประมาณ 3 นาทีหลังจากบิ๊กแบง ในช่วงเวลานี้ โปรตอนและนิวตรอนที่เกิดขึ้นจากการขยายตัวของเอกภพ เริ่มรวมตัวกันเกิดเป็นนิวเคลียสของธาตุเบื้องต้นอย่างไฮโดรเจน และฮีเลียม หนึ่งในกระบวนการสำคัญที่เกิดขึ้นในยุคนี้คือการก่อตัวของนิวเคลียสของไฮโดรเจน ซึ่งเป็นธาตุที่มีมากที่สุดในเอกภพ ในกระบวนการนี้ โปรตอนหนึ่งตัวรวมตัวกับนิวตรอนหนึ่งตัว เพื่อสร้างนิวเคลียสของดิวเทอเรียม ซึ่งเป็นไอโซโทปของไฮโดรเจน จากนั้นดิวเทอเรียมจะรวมตัวกับนิวตรอนและโปรตอนเพิ่มเติม เพื่อสร้างนิวเคลียสของฮีเลียม 3 และฮีเลียม 4 ในเวลาเดียวกัน องค์ประกอบอื่นๆ เช่น ลิเธียม ก็ถูกสร้างขึ้นเช่นกัน แต่ในปริมาณที่น้อยกว่ามาก กระบวนการ Big Bang Nucleosynthesis นี้ ใช้เวลาประมาณ 20 นาที และเป็นช่วงเวลาสำคัญในการกำหนดองค์ประกอบของเอกภพในยุคเริ่มแรก เมื่อเอกภพเย็นตัวลงและขยายตัวต่อไป กระบวนการสร้างธาตุเหล่านี้ก็หยุดลง ทำให้สสารในเอกภพในช่วงแรกประกอบด้วยไฮโดรเจนประมาณ 5% และฮีเลียมประมาณ 25% ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักที่ยังคงอยู่ในเอกภพจนถึงปัจจุบัน ในช่วงเวลาหลังจากยุคของปฏิกิริยานิวเคลียร์ เอกภพยังคงขยายตัวและเย็นลงต่อไป ทำให้โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นอนุภาคมูลฐานของสสารเริ่มรวมตัวกันเกิดเป็นอะตอมแรกๆ กระบวนการนี้เรียกว่าการรวมตัวของอะตอม หรือ recombination ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 380,000 ปีหลังจากบิ๊กแบง การรวมตัวของอะตอมหมายความว่า อิเล็กตรอนซึ่งเคยล่องลอยอยู่ในอวกาศ เริ่มถูกดึงดูดเข้าสู่นิวเคลียสของไฮโดรเจนและฮีเลียม เพื่อสร้างอะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้า ซึ่งเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เอกภพเริ่มโปร่งใสต่อแสง หลังจากการรวมตัวของอะตอม แสงสามารถแพร่กระจายได้อย่างอิสระในเอกภพ ซึ่งทำให้เกิดการแผ่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล เรียกว่า Cosmic Microwave Background หรือ CMB ที่เราสามารถสังเกตได้ในปัจจุบัน ยุคของปฏิกิริยานิวเคลียร์และการเกิดอนุภาค เป็นช่วงเวลาที่กำหนดองค์ประกอบพื้นฐานของเอกภพที่เรารู้จักในปัจจุบัน การสร้างไฮโดรเจนและฮีเลียม เป็นพื้นฐานในการก่อตัวของดาวฤกษ์และดาราจักรในภายหลัง นอกจากนี้การรวมตัวของอะตอมและการปล่อยแสงแรก ยังเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เอกภพเริ่มพัฒนาไปสู่โครงสร้างที่ซับซ้อนมากขึ้น หลังจากยุคการปล่อยแสงแรกผ่านไป เอกภพเริ่มเข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคมืด ซึ่งกินเวลาหลายร้อยล้านปี ในช่วงนี้ไม่มีแสงสว่างจากดาวฤกษ์หรือดาราจักร แต่อย่างไรก็ตาม โครงสร้างขนาดใหญ่เช่น ก้อนก๊าซและฝุ่นเริ่มก่อตัวและรวมตัวกันภายใต้แรงโน้มถ่วง ประมาณ 400 ล้านปีหลังจากบิ๊กแบง ดาราจักรแรกเริ่มก่อตัวขึ้นจากการรวมตัวของก้อนก๊าซและฝุ่นภายใต้แรงโน้มถ่วง ดาราจักรเหล่านี้ประกอบด้วยดาวฤกษ์ที่เกิดใหม่เป็นครั้งแรกในเอกภพ การก่อตัวของดาราจักรเหล่านี้เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและเกิดขึ้นพร้อมกับการเกิดดาวฤกษ์ กระจุกดาว และโครงสร้างขนาดใหญ่อื่นๆในเอกภพ ดาวฤกษ์แรกที่เกิดขึ้นในเอกภพเรียกว่า Population III Stars ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลสูงและมีอายุสั้นมาก ดาวฤกษ์เหล่านี้ทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงแรกในเอกภพหลังจากยุคมืด พลังงานจากการเผาไหม้ไฮโดรเจนในดาวฤกษ์เหล่านี้ ปล่อยแสงสว่างที่เริ่มแผ่กระจายไปทั่ว ทำให้เอกภพเริ่มสว่างขึ้นอีกครั้ง เมื่อดาราจักรแรกเริ่มก่อตัวขึ้น พวกมันก็เริ่มรวมตัวกันภายใต้แรงโน้มถ่วงเพื่อสร้างโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น เช่น กลุ่มดาราจักรหรือ Galaxy Clusters และกระจุกดาราจักรหรือ Superclusters การรวมตัวเหล่านี้เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้เกิดโครงสร้างขนาดใหญ่ที่เราเห็นในเอกภพ การศึกษาการก่อตัวและวิวัฒนาการของดาราจักร เป็นหัวข้อที่สำคัญในทางดาราศาสตร์ การใช้กล้องโทรทรรศน์ที่มีความสามารถสูง เช่น Hubble Space Telescope และ James Webb Space Telescope ช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถมองเห็น และศึกษาดาราจักรในยุคแรกเริ่ม และติดตามการเปลี่ยนแปลงของพวกมัน จนถึงปัจจุบัน การก่อตัวของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ ในเอกภพที่กำลังขยายตัวและเย็นลงหลังจากยุคของการปล่อยแสงแรก และการก่อตัวของดาราจักร ก้อนเมฆก๊าซและฝุ่นขนาดใหญ่ที่เรียกว่า molecular clouds หรือ nebula เริ่มยุบตัวภายใต้แรงโน้มถ่วงของตัวเอง การยุบตัวนี้เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและเกิดขึ้นเมื่อมีการกระตุ้นจากเหตุการณ์บางอย่าง เช่นการระเบิดของซูเปอร์โนวาใกล้เคียง หรือการชนกันของดาราจักร เมื่อก้อนเมฆก๊าซและฝุ่นยุบตัวลง มันจะแบ่งออกเป็นก้อนเล็กๆหลายก้อน ซึ่งแต่ละก้อนจะเริ่มเกิดการหมุนและสะสมมวลไปยังศูนย์กลาง ก้อนเหล่านี้จะค่อยๆร้อนขึ้นเนื่องจากการบีบอัด จนในที่สุดจุดศูนย์กลางของมันจะมีอุณหภูมิและความดันสูง พอที่จะเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน เมื่ออุณหภูมิและความดันในแกนกลางของก้อนก๊าซเพิ่มขึ้นถึงระดับที่เพียงพอ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันจะเริ่มเกิดขึ้น ปฏิกิริยานี้คือการรวมตัวของนิวเคลียสของไฮโดรเจนเพื่อสร้างฮีเลียม และในกระบวนการนี้จะปล่อยพลังงานออกมาในรูปของแสงและความร้อน ดาวฤกษ์เกิดขึ้นเมื่อปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเริ่มต้นขึ้นที่แกนกลางของก้อนก๊าซนี้ และพลังงานที่ปล่อยออกมาจะทำให้ดาวฤกษ์สว่างขึ้น และสามารถต่อต้านแรงโน้มถ่วงที่พยายามจะยุบตัวดาวลงไปอีก ดาวฤกษ์เหล่านี้มีช่วงชีวิตที่ยาวนานและเสถียรในระยะที่เรียกว่า Main Sequence ซึ่งเป็นช่วงที่ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันในแกนกลางของดาวทำงานอย่างต่อเนื่อง และดาวฤกษ์สามารถรักษาสมดุลระหว่างแรงโน้มถ่วงที่พยายามจะบีบอัด และแรงดันจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่พยายามจะขยายตัวออก ในกระบวนการก่อตัวของดาวฤกษ์ ก๊าซและฝุ่นที่ไม่ได้ถูกดูดเข้าไปในดาวฤกษ์ที่เกิดใหม่ จะหมุนรอบดาวในรูปแบบของดิสก์ที่เรียกว่า Protoplanetary Disk หรือจานฝุ่นก๊าซรวมมวล ดิสก์นี้ประกอบด้วยก๊าซและฝุ่นที่ยังหลงเหลือจากกระบวนการก่อตัวของดาว ซึ่งจะรวมตัวกันและกลายเป็นวัตถุขนาดใหญ่ที่เป็นดาวเคราะห์ในที่สุด ภายในจานฝุ่นก๊าซรวมมวล อนุภาคฝุ่นเล็กๆ จะเริ่มรวมตัวกันผ่านการชนและการยึดติดเป็นก้อนที่ใหญ่ขึ้น ก้อนเหล่านี้จะค่อยๆ กลายเป็น planetesimals หรือวัตถุขนาดเล็กที่มีขนาดตั้งแต่ไม่กี่กิโลเมตร จนถึงหลายร้อยกิโลเมตร เมื่อเวลาผ่านไป planetesimals เหล่านี้จะรวมตัวกัน และก่อตัวเป็นดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์ ในกระบวนการที่เรียกว่า accretion ก้อนหินและวัตถุขนาดเล็กในจานฝุ่นก๊าซรวมมวล จะชนกันและรวมตัวกันอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นวัตถุขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวัตถุเหล่านี้มีมวลมากพอ พวกมันจะเริ่มมีแรงโน้มถ่วงของตัวเองที่สามารถดึงดูดวัตถุอื่นๆเข้ามาใกล้ ทำให้เกิดการชนและรวมตัวกันมากขึ้น กระบวนการนี้ใช้เวลาหลายล้านปี และเป็นกระบวนการที่สำคัญในการก่อตัวของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ที่เกิดขึ้นในระยะใกล้กับดาวฤกษ์ ส่วนใหญ่จะประกอบด้วยหินและโลหะ เนื่องจากในบริเวณนี้อุณหภูมิสูงเกินกว่าที่ก๊าซเบา เช่นไฮโดรเจนและฮีเลียมจะสามารถคงตัวอยู่ได้ ดาวเคราะห์หินเหล่านี้เช่นโลก และดาวอังคาร เป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะชั้นใน ในทางตรงกันข้าม ดาวเคราะห์ที่ก่อตัวขึ้นในระยะที่ห่างจากดาวฤกษ์ เช่นดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ จะสามารถสะสมก๊าซเบาได้ เนื่องจากอุณหภูมิที่เย็นกว่า ทำให้เกิดดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ที่มีมวลมาก และมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่น นอกจากการก่อตัวของดาวเคราะห์ จานฝุ่นก๊าซรวมมวลยังเป็นที่มาของการก่อตัวของดวงจันทร์ และระบบวงแหวนรอบดาวเคราะห์อีกด้วย ดวงจันทร์สามารถก่อตัวได้จากวัตถุขนาดเล็ก ที่โคจรรอบดาวเคราะห์และรวมตัวกัน หรือจากการชนกันของวัตถุขนาดใหญ่ ที่ทำให้เกิดเศษวัตถุที่รวมตัวกันเป็นดวงจันทร์ เช่นการชนกันระหว่างโลก และวัตถุขนาดใหญ่ที่ทำให้เกิดดวงจันทร์ นักดาราศาสตร์ยังคงวิจัยและศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการก่อตัวของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์อย่างต่อเนื่อง การสังเกตการณ์โดยกล้องโทรทรรศน์เช่น Hubble Space Telescope และการจำลองคอมพิวเตอร์ ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับกระบวนการที่ซับซ้อนเหล่านี้ และการค้นพบระบบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ หรือ exoplanets ในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมา ได้เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับความหลากหลายของดาวเคราะห์ในจักรวาล การวิวัฒนาการของเอกภพและอนาคต หนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของเอกภพของเราคือ การขยายตัวอย่างต่อเนื่องของมัน แนวคิดนี้มีพื้นฐานมาจากการค้นพบของเอ็ดวิน ฮับเบิลในปี 1929 ซึ่งพบว่าดาราจักรต่างๆกำลังเคลื่อนห่างออกจากกัน นั่นหมายความว่าเอกภพของเรากำลังขยายตัว การขยายตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าดาราจักรกำลังเคลื่อนที่ผ่านอวกาศ แต่หมายความว่าอวกาศระหว่างดาราจักรกำลังขยายตัวออกไป เอกภพในปัจจุบันประกอบด้วยโครงสร้างที่ซับซ้อน เช่น ดาราจักรกลุ่มดาราจักร และกระจุกดาราจักร การขยายตัวของเอกภพส่งผลให้โครงสร้างเหล่านี้เคลื่อนห่างจากกันตามกาลเวลา ยิ่งอยู่ไกลออกไป ดาราจักรยิ่งเคลื่อนที่เร็วขึ้นตามกฎของฮับเบิล ในช่วงปลายทศวรรษ 1990 นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบสิ่งที่น่าตกใจ นั่นก็คือการขยายตัวของเอกภพไม่ได้ชะลอตัวลงอย่างที่เคยคาดไว้แต่กลับเร่งขึ้น การค้นพบนี้นำไปสู่แนวคิดเรื่องพลังงานมืดหรือ Dark Energy ซึ่งเป็นพลังงานลึกลับที่ประกอบด้วยประมาณ 68% ของเอกภพ และเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้การขยายตัวของเอกภพเร่งขึ้น พลังงานมืดยังคงเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฟิสิกส์และดาราศาสตร์ในปัจจุบัน แม้ว่ามันจะมีอิทธิพลมหาศาลต่อการขยายตัวของเอกภพ แต่เรายังไม่เข้าใจว่าพลังงานมืดคืออะไร และทำงานอย่างไร การศึกษาเกี่ยวกับพลังงานมืดเป็นหัวข้อที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังศึกษาอย่างเข้มข้น ในช่วงหลายพันล้านปีที่ผ่านมา การขยายตัวของเอกภพได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหญ่ในเอกภพอย่างมาก ดาราจักรและกลุ่มดาราจักรที่เคยอยู่ใกล้กันในอดีตได้เคลื่อนห่างออกจากกัน และจะยังคงเคลื่อนห่างออกไปในอนาคต เมื่อเวลาผ่านไป โครงสร้างขนาดใหญ่เหล่านี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นและซับซ้อนขึ้น โดยมีกลุ่มดาราจักรที่รวมตัวกันเป็นโครงสร้างที่เรียกว่า Superclusters การวิวัฒนาการของเอกภพไม่ได้จำกัดเพียงแค่การขยายตัวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการก่อตัวและวิวัฒนาการของดาวฤกษ์และดาราจักรอีกด้วย ดาวฤกษ์ที่เกิดขึ้นใหม่จะเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมรอบๆตัวมัน ด้วยการปล่อยพลังงานและสารเคมีที่ซับซ้อน ในขณะที่ดาวฤกษ์เก่าๆจะตายและปล่อยวัตถุเช่น ซูเปอร์โนวาหรือดาวนิวตรอน ที่มีผลกระทบต่อการก่อตัวของดาราจักรและดาวฤกษ์ใหม่ การรวมตัวของดาราจักรเป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่สำคัญในวิวัฒนาการของเอกภพ ดาราจักรไม่ได้แยกออกจากกันอย่างสมบูรณ์แบบ แต่กลับมีการรวมตัวกันเกิดขึ้นเป็นระยะ การชนกันและรวมตัวของดาราจักรทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้าง และลักษณะของดาราจักร ตัวอย่างเช่นทางช้างเผือกของเรากำลังจะรวมตัวกับดาราจักรแอนโดรเมดา ในอีกประมาณ 4,000 ล้านปีข้างหน้า การรวมตัวนี้จะสร้างดาราจักรใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม และเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของทั้งสองดาราจักร อนาคตของเอกภพยังคงเป็นหัวข้อที่เต็มไปด้วยการคาดการณ์และทฤษฎีต่างๆ มีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายถึงชะตากรรมสุดท้ายของเอกภพ หนึ่งในทฤษฎีที่ได้รับความนิยมคือทฤษฎี Big Freeze ซึ่งเสนอว่าเอกภพจะขยายตัวต่อไปเรื่อยๆ จนในที่สุดอุณหภูมิของเอกภพจะลดลงจนถึงจุดที่ไม่มีปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันอีกต่อไป และดาวฤกษ์ทั้งหมดจะดับลง เอกภพจะกลายเป็นสถานที่ที่เย็นและมืดมิด อีกทฤษฎีหนึ่งคือทฤษฎี Big Crunch ซึ่งเสนอว่าเอกภพอาจจะขยายตัวจนถึงจุดหนึ่งแล้วเริ่มหดตัวกลับเข้าสู่ศูนย์กลาง และในที่สุดจะกลับไปสู่สถานะของความหนาแน่น และอุณหภูมิสูงคล้ายกับบิ๊กแบง อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีนี้กำลังได้รับการพิจารณาน้อยลง เนื่องจากการค้นพบการขยายตัวที่เร่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีทฤษฎี Big Rip ซึ่งเสนอว่าแรงของพลังงานมืดจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดจะเอาชนะแรงโน้มถ่วงและแรงอื่นๆทั้งหมด ทำให้เอกภพแยกออกจากกันในทุกระดับ รวมถึงการแยกตัวของดาราจักรดาวฤกษ์ และแม้กระทั่งอะตอม ทฤษฎีนี้อธิบายถึงการจบสิ้นของเอกภพในลักษณะที่รุนแรงและแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย อนาคตของการศึกษาวิวัฒนาการของเอกภพยังคงเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความท้าทาย นักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นคว้าเกี่ยวกับพลังงานมืดและผลกระทบของมันต่อการขยายตัวของเอกภพ การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น James Webb Space Telescope และกล้องโทรทัศน์วิทยุที่มีความละเอียดสูง ช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถสำรวจและสังเกตการเอกภพในรายละเอียดที่ไม่เคยมีมาก่อน การศึกษาวิวัฒนาการของเอกภพไม่เพียงแค่ช่วยให้เราเข้าใจถึงชะตากรรมของเอกภพ แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงตำแหน่งและบทบาทของเราในจักรวาลนี้ด้วย การกำเนิดเอกภพในยุคเริ่มแรกเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และน่าทึ่ง มันแสดงให้เห็นถึงการก่อตัวและวิวัฒนาการของจักรวาลตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข้อมูลที่น่าสนใจจากเรานะคะ